เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดี อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่า หายไป 2 อาทิตย์นะไม่ได้มานั่งทำรีวิวเลย ก็มีติดสอบ midterm ครับของมหาลัยก็ ยังไงก็ขออภัยจริงๆครับที่หายไปนานอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ ก็สำหรับรีวิวครั้งนี้ครับ ก็จะเอาตัวที่แบบเด็ดจริงๆอ่ะสำหรับผมผมว่าเด็ดมากตัวเนี้ย เลยแบบไม่รีวิวไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมตั้งแต่มาเล่นเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย ผมจะใช้ CM สักหนึ่งตัวเนี่ย ผมนึกหน้า Pogba ก่อนเลยครับ นี่เลย Pogba 14T ครับ เกาหลีมันมีมานานแล้วนะ แล้วผมก็ใช้มานานมากแล้ว แล้วบอกเลยว่า ใช้ยังไงก็ใช้อย่างนั้นครับ เพราะมันดีจริงๆ แล้วดูทรงผมครับ มีสีทองขั้นกลาง โคตรเฟี้ยว มา ก็ดูแผนครับ นี่คือแผนที่ผมใช้ในการเล่นนะ สำหรับแผนนี้ก็ไม่ได้โหดเลยนักหนาเพราะผมก็ไม่ได้เก่งมาก อันนี้ก็แท็กติกนะ เปิดให้ดูนิดนึงเผื่อใครอยากเอาไปลองใช้ก็แล้วแต่ครับตามสบาย ไม่เก่งไม่โหดก็อย่าว่านะครับ เพราะผมไม่ได้แนะนำว่ามันดีนะ เผื่อมีคนอยากได้ไง ไปดูหน้าตา Pogba นะครับ ก็ เปิดแป๊บ นี่ Pogba ดูยังไงแม่งก็ <laughs> บาโลเตลลี่ชัดๆก็ Pogba ครับ หน้าตาถือว่าโอเคครับ เข่งขรึมดุดันนะครับ สมกับเป็น CM ครับ ทั้งเกมลุกเกมรับ เกมลุกเกมรับนะฮะ ถือว่าทำได้ดีครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูความสามารถของมันในไฮไลท์ครับผม เอาเลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูเรื่องการทำประตูต่างๆของ Pogba นะครับ ก็ในจังหวะต่างๆครับ ก็จะมีให้ดู อันนี้เป็นจังหวะแรกครับ Pogba เปิดมาแล้วโกก็แดก สึกรับไม่ได้ครับ กระชอกเข้าไปเฉย แล้วแบบเกาหลีพิมพ์มาอะไรเอ่ย แบบงง แล้วก็ขำครับ ผมก็ฮาเหมือนกัน <laughs> เล่นแล้วเราก็งงนะแม่งเข้าไปได้ไง จังหวะนี้ Pogba จากริมเส้นนะเปิดกลับมา ตอนนี้ก็อาชวินครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วก็เปิดกลับให้ Pogba ที่ตื้อมากครับ ยืนรออยู่เสาไกลไม่ยอมลงไปแล้วไม่ยอมลงไปเลย ก็ Pogba ครับ ถ้าจะให้รีวิวเรื่องเกมรุกของมันก่อนแล้วกันนะ ถ้าจะให้รีวิวเนี่ย ผมว่าเป็น CM ตัวหนึ่งที่ เล่นเกมรุกได้ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยสำหรับ นักเตะธรรมดาครับ ที่ไม่นับ World Legend หรือ World Best นะฮะ ก็สมราคามันครับ เพราะว่า Pogba 14T เนี่ย ราคาแพงสุดแล้วมั้งเนี่ยสำหรับ CM ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 20 กว่าล้านอ่ะของเกาหลีอ่ะ ของไทยก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้เข้านาน ไม่ว่าจะเรื่องลูกยิงไกลหรือว่าลูกมง ลูก set piece ลูกเตะมุม ลูกเปิดฟรีคิกมาอะไรเงี้ย จะได้เห็นจากในรีวิวนี้ครับ ทุกอย่าง พ็อกบาลุยไปหมดแล้วนี่ จังหวะนี้ขึ้น take ตัวได้มง จะบอกว่าไอ้ลูกมงจากฟรีคิกเนี่ยเยอะมากครับ แต่ว่าผมรวบรวมมาได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่า มันเป็นคลิปที่อาจจากการทำรีวิวตัวอื่นน่ะ ก็เลยหายากหน่อย อันนี้ก็เป็นลูกฟรีคิกเนี่ย สอดขึ้นมาได้มงครับ ผมก็บอกเลยว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่มงบอลได้ ยิงไกลได้ แล้วก็ เติมเกมรุกได้แบบวงเล็บไว้เลยเนี่ย วงเล็บ3ทีว่าโคตรดีครับ ดีกำลัง10เลยครับสำหรับพ็อกบา ดูจังหวะนี้ยิงมุมนี้ครับ ใครจะไปคิดครับว่าแม่งจะยิงเข้า โอ้โห แบบไกลมากๆ แล้วมุมแบบประหลาดอย่างนี้ก็ยิงเข้าครับ ผมเป็นเกาหลีก็เงิบเหมือนกันอะจังหวะเนี้ย ใครโดนก็เงิบ อันนี้ก็พ็อกบาครับ เป็นคน ตัก หรือเปล่าวะ ไม่ใช่พ็อกบาเป็นคนยิงครับ ยิงป้างหาย ก็แบบเล่น CM นะ แต่ขึ้นมายิงอะคิดดูแล้วกันว่าเติมเกมรุกขนาดไหน ก็ปีนี้ไม่เหมาะกับ CDM อย่างแรงครับ เพราะว่าเล่น CDM ได้ไม่ได้ดีเลยทั้งหนาเลยครับ ถือเป็นตัวหนึ่งที่เล่นเกมรุกดี แต่เกมรับ ปานกลางไปทางแย่นะ เพราะว่ามัน หลังๆมาพ็อกบาเริ่มเล่นเกมรุกมากกว่ารับแล้วฮะ ไม่ได้เป็นเกมรับจ๋าเหมือนเมื่อก่อนนะ เพราะว่าเขาเหมือนเขาค้นพบสไตล์ตัวเองมากกว่าครับ ว่าแบบ ตัวเองเล่นเกมรุกดีอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปรับเลยทั้งหนาใช่ไหมล่ะ แต่เกมรับก็พอทำได้ครับ เอาไปยืน CM ก็ได้ทั้งรับทั้งรุกนะ จะเด่นเรื่องรุกมากๆ บอกเลย อันนี้เปิดมาก็ทำให้เพื่อนได้เปรียบก็ยิงเข้าไปครับ สำหรับพ็อกบานะผมว่า ราคาที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ย ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าไทยมันเท่าไหร่ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าคุ้มอ่ะ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาลองใช้ดูนะ ก็ใน Engine ใหม่บอกรับประกันเลยว่าเป็น CM ตัวหนึ่งที่ดีมากๆ แล้วผมคนหนึ่งแหละที่ใช้ชัวร์ๆ ถ้ามันเข้าไทยอ่ะ ไม่เปิดได้ก็ซื้อเอาอ่ะ เพราะว่า คุ้มค่าครับ เป็น CM ที่ดี นี่ดูพ็อกบาอีกฝ่ายนะ อันนี้พ็อกบาของอีกฝ่ายนะ มุมนี้แม่งยิงเข้าเฉย ผมก็เลยอ่ะ เอามาดูหน่อย เอามาให้ดูหน่อย คือผมไม่ได้ยิงหรอก อีกฝ่ายหนึ่งแม่งยิงผมไง แล้วมันเป็นพ็อกบาก็เลยเอามาให้ดู จังหวะนี้ครับ พ็อกบาหลุดมายิงปัง เสาแตก <laughs> แล้วก็เป็นพี่เทอรี่ครับ ยิงเข้าไปด้วยตัวเอง ยิงใส่ทีมตัวเอง จังหวะนี้พ็อกบายิงครึ่งสนาม ปัง ชนคาน เอามาให้ดูว่ายิงไกลดีนะ ฮาร์ฟวอลเล่อะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะการต่อบอลครับ ต่อบอลแบบโคตรทีมเวิร์กอะ ดูอะ อาจจะมีติดๆขัดๆนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวจะดูต่อไปครับ อันนี้ก็แทงมาให้ Pogba ก็ล็อกหลบมาทีนึงล็อกอีกทีแล้วก็ยิง <laughs> แม่งเป็น CM ที่เลี้ยงบอลแบบอย่างกับเล่นปีกอะ แล้วมันก็โยกไปเล่นปีกได้จริงๆครับ Pogba แต่ว่าผมเอาเป็นเล่น CM อะดีแล้วอย่าอินดี้เลย เล่น CM อะไม่ก็ไม่ CM ก็ CD CAM ครับ ส่วน CDM นี่ไม่แนะนำอย่างแรงครับผมว่ามันไม่คุ้มเลยแล้วมันก็เติมเกมรุกเยอะด้วย เล่น CDM ไม่ได้หรอกตัวเนี้ย อาจจะขึ้นมาจน แทบจะเป็นกองหน้าเลยก็ว่าได้ครับก็เดี๋ยวไปดูจังหวะอื่นต่อครับผม ต่อไปก็ จะเป็นการส่งบอลแล้วก็การเล่นเกมรับหรือทักษะต่างๆของ Pogba ครับ อันนี้ก็จะวงให้ดูนะครับว่ามันเล่นเองครับดูมันวิ่งมา tackle แย่งบอลแล้วก็ สวนกลับเลย ไม่ได้บังคับเลยครับ มันเข้าไปแย่งเองเลยอะว่างั้นเถอะ อันนี้ก็เป็นลูก take ตัวตอนลูกกลางอากาศครับ มี Pogba ไว้สบายใจเรื่องกลางอากาศครับ ถือว่าเป็นตัวที่ take ตัวดีเพราะว่ามีส่วนสูงแล้วก็ ไวด้วยคล่องด้วยดู จังหวะนี้หลุดมาได้แล้วก็เปิดให้เพื่อนมงครับแต่ว่าเพื่อนยังมงดีไม่พอครับก็เลยยังไม่ได้เบิกสกอร์ จังหวะนี้ดูครับ skill พิเศษ Pogba นอน <laughs> แม่งนอนขวางบอลไอ้ห่า เกาหลีนี่เงิบเลย ต้องขวางต้องข้ามศพ Pogba ไปก่อนครับจะได้บุก อันนี้ก็ มีช่องเป็นไม่ได้ครับลองยิงไกลได้เลยครับ ถือว่ายิงดีมาก Pogba เนี่ยผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ยิงไกลดีมากอีกตัวเลย มีพลังแฝงไง long shot taker แบบยิงไกลใช้ได้เลย อันนี้ก็ถือเป็น CM ตัวหนึ่งครับที่เติมเกมรุกได้แบบมันโคตรๆแต่ว่าเกมรับกลางๆไปเฉยๆเลยไปค่อนๆข้างๆน้อยๆจังหวะนี้ก็ Pogba ครับ ใช้ความพริ้วโยนมาให้เพื่อน นะฮะดูสังเกตเรื่องการส่งบอลการทำชิ่งอะไรเงี้ย Pogba จะแบบ เป็นตัวที่ชิ่งบอลได้ดีครับเพราะค่าการส่งสั้นและส่งไกลเยอะ แล้วก็ดูครับเติมเกมรุกแบบบุกแหลกอะ่ะ คือถ้าผม มานั่งดู replay เนี่ยเสียดายหลายๆจังหวะที่ Pogba มันเติมครับเพราะว่า แม่งเติมแบบ พร้อมที่จะไปลุยแล้วอะแต่ว่าผมส่งไม่ได้ไงในบางครั้ง ก็เสียดายเหมือนกันเนี่ยดูอย่างจังหวะเนี้ยครับ เห็นไหม Pogba มันเติมแล้วนะ โยนไปยังไงก็หลุดอะแต่คือผมไม่เห็นครับ ตอนเล่นจริงมันไวไงมองไม่ทันหรอกมาดู replay ก็เสียดายอันนี้เป็นการดึงบอลนะครับ ดึงจังหวะก็ถือว่าทำได้ดีครับเพราะเป็น CM ที่มีทักษะถึง4ดาวคล่องตัวและมีความเร็วครับ นี่ครับจังหวะนี้ Pogba มาแล้วครับ ตัดบอลได้ส่งให้เพื่อน เพื่อนลองยิงไกล <laughs> ลองหวดแม่งแต่ตรงนั้นแหละ ก็ได้ลุ้นอยู่ จังหวะนี้ครับ Pogba ครับ ไม่เอาบอลด้วย ประเด็นคือไม่เอาบอล มองเพื่อนข้างหน้าครับ มองไปมองมาเปิดโค้งมา ก็เปิดยังแม่นไม่พอครับ แต่ถือว่าทำได้ดี จังหวะนี้ Pogba มาแต่ไกลแล้ว มาจากแดนหลังเลยฮะ ชิงบอล แล้วดูการทำทางของมันครับ ถ้าผมมาเห็นอย่างนี้นะ ผมส่งไปแล้ว แต่คือตอนเล่นจริงมันไม่เห็นไง ถ้าส่งไปยังไงก็หลุดอะ Pogba เมื่อกี้ นี่ครับ มันจะวิ่งขึ้นอย่างเดียวครับ เป็น CM สายบุกแหลก อันนี้เป็นเล่น CAM นะ ในจังหวะนี้ แล้วดูครับ บุกขึ้นมา ได้เสียสกอร์อีกหนึ่งลูกครับ คือถือว่าบุกขึ้นมาได้คุ้มครับ จะเล่น CM CDM หรือ CAM ก็เล่นได้ครับ แต่ตำแหน่งที่แนะนำครับ คือ CM ครับ เอาไว้เล่น CM ยังไงไม่มีผิดหวังแน่นอนนะสำหรับ Pogba ก็นี่ครับ ดูจังหวะนี้มันช่วยชีวิตทีมผมไว้ครับ เป็น CAM ครับ แต่ลงมาเล่นเกมรับดูครับ มาสุดเส้นเลยนะ แล้วดูขวางบอลแบบ โอ้ รอด สำหรับ Pogba ครับ สรุปให้ฟังง่ายๆเลยแล้วกัน ในบรรดา CM ที่เล่นมาทั้งหมดครับ ตัวนี้ดีที่สุดแล้ว รับประกันดีมาก แล้วก็ใช้แล้วเนี่ย รู้สึกว่าไม่เสียดายเงินที่ใช้ไปเลย ยังไงถ้าเพื่อนๆมีในเซิร์ฟไทยก็เก็บไปลองใช้ดูได้ครับ เพราะเดี๋ยวก็คงอัพละไม่นานนี้ skill ก็ดีคล่องมีความเร็วครับ เล่นเกมรับก็พอใช้ได้ครับ ก็สำหรับ channel ของผมนะ ผมขอฝากไว้หน่อยว่าถึงจะหายไปนานแต่ว่าเข้ามาดูตลอดครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาถามก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับ มาถามนู่นถามนี่นะครับว่าตัวไหนดีตัวไหนน่าใช้อะไรอย่างนี้ ก็มาปรึกษาผมได้ครับ ผมอาจจะไม่ใช่คนที่เล่นเก่ง แต่เรื่องข้อมูลอะไรอย่างนี้ผมก็พอมีบ้างครับ ก็จะแนะนำเพื่อนๆไปเนาะว่าตัวไหนมันดียังไง ถ้าตัวไหนที่เพื่อนๆคิดต่าง ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ถือว่าเป็นแนวความรู้ใหม่ๆของผมเหมือนกัน ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย ก็มันก็ subscribe นั่นแหละ ก็อย่าลืมนะฮะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมแน่นอนครับ ถ้ากดติดตามไว้เยอะๆ กดไลค์อะไรอย่างนี้ ถ้าชอบนะ ก็ถึงจะหายไปนาน แต่ก็ยังมานั่งทำได้เรื่อยๆครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนานๆเลยนะฮะ อยู่เป็นเพื่อนกันยาวๆครับ สำหรับคลิปต่อไปอยากให้ทำตัวอะไรก็บอกกันเข้ามาได้ครับ ถ้าตัวไหนเพื่อนๆอยากจะให้ทำมาเยอะๆเนี่ย ผมก็จะรีบหยิบมาทำอย่างแน่นอนครับ ไม่ได้นิ่งนอนใจแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บาย